อันนี้ดีแม็กหัวเดียวนะครับ แปลงเทอร์โบใหม่ทำปั๊มนะครับทำหัวฉีดนะครับ ตอนแรกรถไม่มีกำลังเลยนะครับ ไม่มีเยอะเลยนะครับกำลัง เร่งไม่ไปเลยนะครับ ตอนนี้สกินนิดเดียวครับ คันเร่ง เดินนิดเดียวครับ นะครับ นี่ไม่ขับเร็วนะครับเป็นรถบรรทุกหัวเดียวนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะเอาไม่อยู่นะครับ พอกันครับ